ทย อ่ะผมก็จะเล่าให้ฟังอย่างนี้นะฮะสำหรับเขมรหรือกัมพูชาเนี่ยท่านฟังต้องไปดูประวัติศาสตร์ของประเทศเขานะครับ ซึ่งประเทศเขาเนี่ยผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยนะ โดยเฉพาะจุดเปลี่ยนอันสำคัญของเขาเนี่ยก็คือเรื่องของการที่ เขมรแดงเนี่ยนะครับเข้ามายึดอำนาจประเทศเขาเมื่อปี 2518 ถึง 2522 4 ปี ตรงนั้นแหละครับเป็นจุดเปลี่ยนอันสำคัญเลยเพราะว่าเขมรแดงเนี่ยที่เขาเข้ามานี่เขาเป็นคอมมิวนิสต์นะ แล้วก็เป็นเผด็จการด้วย เรียกว่า นิยมลัทธิเหมามากนะครับพลพตนะครับคือก็เดินตามเหมาเลย ซึ่งในจีนเนี่ยก่อนหน้านั้นก็มีเรื่องของการปฏิวัติวัฒนธรรม เรียกว่าจะเปลี่ยนประเทศเนี่ยให้เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยอย่างรวดเร็ว ฉับพลันทันทีว่าอย่างนั้น นะทีนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าระบบคอมมิวนิสต์กับระบบทุนนิยมนี่มันต่างกันนะคนละเรื่องกันเลยนะครับ คือสองอันนี้เนี่ยมันเป็นความแตกต่างก็คือระบบเศรษฐกิจ ทุนนิยมเนี่ยก็คือการค้าขายใครอยากค้าใครอยากขายอะไรได้หมดนะก็มีวงการบันเทิงมีพระสงฆ์แล้วแต่ฮะเสรีภาพก็เป็นของเราแบบนั้น คือทุนนิยมเสรีเนี่ยมันก็จะเป็นประชาธิปไตยมากกว่า ส่วนคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาก็มีเสรีของเขาในระดับหนึ่งนะครับก็เรียกว่าเสรีในพรรค <laughs> ไม่ได้มีเสรีเต็มที่ว่าจะนิยมอุดมการณ์ทางการเมืองแบบอื่นได้ไหม อันนี้เขาไม่อนุญาตแต่สำหรับประชาธิปไตยเนี่ยอนุญาตหมดนะฮะแม้กระทั่งพรรคคอมมิวนิสต์จะมีอยู่ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเขาก็ไม่ว่าอะไรกันนะ แล้วแต่อยู่ที่ประชาชนเลยนะครับว่าจะเลือกพรรคไหนนโยบายพรรคไหนมาใช้ก็แล้วแต่แต่คอมมิวนิสต์เนี่ยเขากำหนดเลยว่าให้มีพรรคเดียว นะครับ แล้วส่วนระบบเศรษฐกิจของเขาเนี่ยนะครับ เขาก็จะเน้นเรื่องของคอมมูน นึกถึงอันนี้นะครับ กงสีอ่ะระบบกงสีอ่ะ เรียกว่าเงินเนี่ยไม่ค่อยสำคัญแล้วครับสำคัญว่าประชาชนนี่ไปทำงานมาใช้แรงงานทรัพย์สินทรัพยากรเนี่ยนะครับก็ใครเป็นชาวนาก็ทำนาใครเป็นโรงงานอุตสาหกรรมก็ทำ เสร็จแล้วก็ได้ทรัพยากรมาเข้ามารวมตรงศูนย์กลางแล้วก็จะแชร์แบ่งเท่าๆกัน คอมมิวนิสต์กับ ประชาธิปไตยเนี่ยมันแตกต่างกันตรงนี้นะฮะ ตรงที่คอมมิวนิสต์เนี่ยเขาจะยึดความเท่าเทียมเนี่ยเป็นเรียกว่าความสำคัญมากกว่าเสรีภาพอีก นะครับในขณะที่ประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะจะเน้นเสรีภาพนะมากกว่าความเท่าเทียม ว่าอย่างนั้นนี่คือข้อแตกต่างระหว่างสองลัทธินี้นะฮะ ทีนี้พอเน้นความเท่าเทียมเนี่ยมากมายไปเสมอเนี่ยนะมากมายเลยนะฮะแม้กระทั่งเสื้อเนี่ยต้องใส่ให้เหมือนกันด้วย เงินในกระเป๋าก็ต้องมีเท่ากันทั้งหมดนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใครก็เรียกว่าจัดสรรปันส่วนทรัพยากร ทีนี้ครับเขมรแดงเข้ามาแล้ว คือกัมพูชาแต่เดิมเนี่ยเขาปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เขมรแดงเข้ามาโค่นล้มเนี่ยนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงกัมพูชาเนี่ยกะให้เป็นคอมมิวนิสต์เต็มที่ แบบเหมาเลยและที่ผมเรียกว่าเผด็จการเนี่ยนะครับ คอมมิวนิสต์ก็มีนะฮะในลักษณะที่เรียกว่าไม่เป็นเผด็จการถ้าเป็นคอมมิวนิสต์แบบสวีเดน เศรษฐกิจเขาเริ่มเป็นนะฮะเริ่มเป็นสังคมนิยม แล้วนะฮะสวีเดน พวกสแกนดิเนเวียนแต่เขาเป็นสังคมนิยมเสรี นั่นหมายความว่า ประชาชนโหวตนะครับว่าจะเอาลักษณะแบบนี้ก็อย่างนั้นไป แต่เผด็จการคอมมิวนิสต์ของพลพตเนี่ย มันเป็นลักษณะที่ว่าไม่ถามประชาชนคือกูจะเอาอย่างนี้กูจะปักหลักแบบนี้ทุกคนต้องเปลี่ยนตามกูอันเนี้ยที่เขาเรียกเผด็จการซ้าย นะครับเผด็จการขวาเราก็รู้จักแล้วเผด็จการซ้ายเนี่ยก็คือพวกนี้แหละครับ คือเอาละกูจะเอาอย่างนี้ทุกคนต้องตามกูเพราะฉะนั้นก็จะมีการเรียกว่าตั้งลักษณะของการเปลี่ยนแปลงสังคมโดยฉับพลัน ก็พลพตยึดอำนาจได้นะครับก็จัดการเขมรเสียเฮียนเต้ พลิกจากประเทศที่เป็นเสรีทุนนิยม นะฮะมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยพลิกหมดเลยนะครับพลิก แม้กระทั่งวัฒนธรรม ก็ไม่ให้มีพระสงฆ์ก็ไม่ให้มีนะถือว่าพระสงฆ์นี่กินแรง นะครับนักร้องนักแสดงศิลปินนี่กินแรง ทุกคนต้องมาใช้แรงงานนะครับมาทำงานมาทำนาด้วยกันมาไปปลูกกล้วยปลูกอะไรเพื่อเอามากองรวมกันแล้วได้แบ่ง คือเรียกว่า ทุกคนต้องทำงานสร้างผลผลิตให้กับประเทศนี่คือคอมมิวนิสต์นะฮะในลักษณะของเรียกว่าลัทธิเหมาตอนนั้นนะที่กำลังจะสุดโต่งนะในจีนก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นแต่ว่าจีนเนี่ย เขาก็ทุกวันนี้ก็ยังเป็นความลับอยู่นะว่าตายไปเท่าไหร่ ทีนี้ครับพอพลพตเข้ามาในเขมรเนี่ย สิ่งที่เขาทำก็คือลบล้างวัฒนธรรมทั้งหมดเลยครับ ตำราอาหารดารานี่เขาฆ่าทิ้งนะฮะพระสงฆ์นะยิงทิ้งครับ ไม่มีประโยชน์ครับคนที่เรียกว่ามีความคิดทุนนิยมแต่เดิมหมอวิศวกรที่มีความคิดนะฮะที่เรียนทุนนิยมมาเนี่ยฆ่าทิ้งหมดครับ แล้วก็เริ่มต้นปีที่ศูนย์ของกัมพูชาใหม่ เขานับปีที่ศูนย์ ปีที่ศูนย์คือเริ่มต้นจากศูนย์แม้กระทั่งเงิน นะครับเงินเรียวของเขาเนี่ยนะครับเผาทิ้งหมดเลยครับเริ่มที่ศูนย์คือไม่มีเงินเลย ไม่ใช้เงินแต่ว่าประชาชนนี่ต้องไปทำนา นะครับแล้วทุกคนเสมอภาคทำงานก็เซิร์ฟองก้าเขาเรียกองก้านะมาจากคำว่าองค์การนะองก้า ทุกคนต้องเซิร์ฟองก้าองค์การกลาง นะทำงานแล้วก็เอาเข้ากระบวนการ ทีนี้ครับต้นเหตุของการสูญสิ้นวัฒนธรรมของเขมรเนี่ย มันก็เกิดขึ้นจากตรงนั้น4 ปีนี่อาหารเขมรนี่โดนเผาตำราทิ้งหมดนะครับวัฒนธรรมต่างๆที่เขาเคยมี ทีนี้ครับ หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงในกัมพูชาปั๊บเนี่ยนะก็ฮุนเซนนี่แหละครับขึ้นมานะประนีประนอมเขมร3ฝ่าย4ฝ่ายเนี่ยเข้าด้วยกัน จนสามารถตั้งต้นใหม่ได้หลังจากที่เวียดนามขับไล่เขมรแดงไปแล้วนะครับ ทีนี้มาตั้งต้นใหม่จากไอ้ที่ศูนย์เมื่อกี้เนี่ย เงินเรียวก็ไม่มีเงินนะครับ ต้องอาศัยดอลลาร์เข้ามาก่อน นะครับเอาไปยืมเข้ามาก่อนเอาไปเงินดอลลาร์แล้วก็ใช้จ่ายในกัมพูชาจนทุกวันนี้ก็ยังมีเงินดอลลาร์ใช้อยู่ นะครับแล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นเงินเรียวเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจเขมรดีขึ้นแล้ว นะครับทีนี้เนี่ยแหละครับต้นตอคือกับการพยายามรื้อฟื้นประเทศฮุนเซนเนี่ยเข้ามาปกครองประมาณปี 2533 นะฮะ แล้วใช้เวลา 30-40 ปีครับกว่าจะนำเขมรมาถึงจุดนี้ได้คุณทักษิณก็เข้าไปเป็นที่ปรึกษาทางด้านเศรษฐกิจอยู่ช่วงหนึ่งเคยเล่าให้ฟังไปแล้ว นะครับก็เป็นต้นตอที่เอาทุนจีนมาลงนั่นแหละนะครับคือหมายความว่าทุนในเขมรไม่มีคุณต้องเอาทุนต่างประเทศมาลง นะครับก็เกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะช่วง10ปีหลังเนี่ย5 6 7 ปีหลังเนี่ยนะครับเห็นหน้าเห็นหลังเลยสำหรับกัมพูชา ทีนี้ไอ้ทุกอย่างมันฟื้นฟูหมดแล้วนะครับก็เหลือวัฒนธรรมทีนี้เขาต้องการรากเหง้าวัฒนธรรม ก็เลยมีการนี่แหละครับเขาเรียกว่ากระตุ้นคนรุ่นใหม่ของเขาอ่ะให้ตื่นตัวทางวัฒนธรรม นะครับก็มีการไปก่อนหน้านี้นะครับมีการไปรื้อฟื้นเรื่องอาหารกัมพูชานะ ซึ่งอาหารกัมพูชามันก็คล้ายๆไทยนั่นแหละ นะครับแต่เขามีอาหารของเขานะแต่บังเอิญที่ถูกเผาทิ้งหมดก็จะมีคนรุ่นใหม่กัมพูชาเนี่ยขึ้นมานะไปพยายามสอบถามคนเก่าๆแก่ๆแล้วมาเขียนเป็นตำราอาหารเขมรอะไรเงี้ย นั่นนะครับที่ผมทราบมาก็มีลักษณะแบบนั้นแล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็มาเรื่องโขน ใช่ไหมครับเขาก็ไปรื้อฟื้นว่าโขนเนี่ยเป็นของเขาอะไรนู่นนี่นั่นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเป็นเรื่องของการกระตุ้น นะครับวัฒนธรรมกระตุ้นคนเนี่ยให้เขาตื่นตัวทางวัฒนธรรมเพื่อจะได้ฟื้นฟูประเทศเขาใหม่ทีนี้พอเขากระตุ้นอย่างเงี้ยครับมันก็เลยมีความสุดโต่งอะไรบางอย่างเกิดขึ้น นี่แหละครับก็เลยเป็นที่ว่าเขมรเคลมนู่นนี่นั่นนะครับ นะก็เรียกว่ามีความเป็นชาตินิยมเนี่ยถูกกระตุ้นขึ้นมาด้วยโดยเฉพาะทางด้านวัฒนธรรมนี่เขากระตุ้นเยอะนะครับ แล้วก็เลยเป็นต้นเหตุที่ว่านี่นะฮะก็ทีนี้เราเนี่ยนะผมก็ต้องบอกว่าเข้าใจเขาอะนะคือเขาจะเคลมอะไรมันก็เคลมไปเถอะ ในเมื่อความเป็นจริงมันไม่ใช่ไงคุณจะไปตื่นเต้นทำไม นะครับมันเป็นของเรามันก็คือของเราใครเอาของเราไปไม่ได้หรอกครับเขาจะบอกว่าเป็นของเขาก็เอาว่าไปฮะมวยเขมรก็ทำไปดีครับแต่นี่มวยไทยมันเป็นอย่างนี้ มาแย่งไปไม่ได้หรอกนะครับแล้วก็ จริงๆถ้าย้อนกลับประวัติศาสตร์เขมรกับไทยเนี่ยนะมันประเทศเดียวกันนะครับ จะให้ย้อนไปถึงไหนอะ ถ้าย้อนไปลึกหน่อยนี่จริงๆแล้วกัมพูชาเนี่ยนะเป็นประเทศที่เกิดทีหลังด้วยซ้ำ นะ ตั้งแต่ ขอมเนี่ย นะฮะขอมตรงนั้นจะบอกว่าเป็นกัมพูชาไม่ได้นะ ขอมก็คือขอมนะครับขอมเนี่ยขอบเขตประเทศเนี่ยไม่ได้มีแค่ตรงกัมพูชาตรงนั้นหรือว่าเสียมเรียบตรงนั้นนะ ขอบเขตของขอมเนี่ยไปไกลมากเลยครับข้ามมาจนถึงเนี่ยแหละครับโลละโวเห็นไหมฮะลพบุรีเนี่ยที่มี ปราสาทต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็นศิลปะขอมนะอยู่ในเมืองไทยเยอะแยะแหละครับเพราะว่าเมื่อก่อนขอมเขาอาณาจักรเขากว้างใหญ่แบบนั้นแต่ตอนนั้นเนี่ย อยุธยาก็ยังไม่เกิด นะครับ เขมรก็ยังไม่เกิด แต่ว่าเรียกว่าขอมนะเสร็จแล้วอาณาจักรต่างๆมันก็เปลี่ยนแปลงไปจนกระทั่งมาถึงสุโขทัยนะครับขอมก็เสื่อมอำนาจลงก็กลายเป็นเนี่ยฮะมันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าบริบทในประเทศนี้ใครเป็นประเทศไหนตั้งแต่ขอมเนี่ยไม่ได้ นะครับมันก็เป็นกันทั้งนั้นแหละว่าอย่างนั้นเถอะ นะครับทีนี้จุดเริ่มต้นของ สยามเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่อยุธยา นะครับแล้วก็ไล่มาเรื่อยมาเป็นรัตนโกสินทร์ในขณะที่ กัมพูชาเนี่ย ก็จะเป็นประเทศที่อยู่ระหว่าง นะครับคือมันเป็นแต่เดิมมันเป็นพื้นแผ่นดินเราด้วยซ้ำนะตรงนั้นนะ ก็แล้วแต่ฮะบางช่วงบางตอนเนี่ย นะครับทางเหนือก็เป็นลาวนะครับทางอาณาจักรล้านช้างล้านนาแล้วก็ สามอาณาจักรของเขาทางลาวแล้วทางล่างนี่ก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนแต่ในที่สุดเนี่ยนะครับใกล้ที่สุดก็คือช่วงของ ต้นรัตนโกสินทร์ ตรงนั้นของเราเนี่ยนะก็ยังเป็นมียังส่งคนไปปกครองกัมพูชาอยู่เลยนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างไกลสักนิดหนึ่งแล้วก็มีเรื่องของเวียดนามนะครับตอนนั้นน่ะในพื้นที่กัมพูชาก็จะมีการแย่งกันระหว่างเวียดนามกับไทย ในยุครัชกาลที่หนึ่ง นะครับ ก็มีสงครามกันนะครับตรงพระเจ้าตากตรงนั้นแหละ นะครับ ก็นะ ก็มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนในที่สุดเนี่ยก็กลายเป็นว่ามาเป็นกัมพูชาเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนี่ก็ตอนที่ ฝรั่งเศสนะครับมายึดดินแดนเราไป แล้วก็สถาปนาตรงเนี้ยเกิดเป็นกัมพูชาขึ้นมาใช่ไหมครับชัดเจนขึ้นณเวลานั้น ทีนี้ก็มาเปลี่ยนแปลงอีกทีก็ตอนสงครามโลกครั้งที่สองนะรบกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็นะชนะอยู่ฝ่ายอักษาชนะ ฝรั่งเศสได้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ เราก็มีโอกาสได้คืนแผ่นดินตรงนั้นมาชั่วคราว นะส่งพระยาอภัยภูเบศรอะไรนั่นนะครับเข้าไปปกครองนะเล่ากันไปยาวฮะเรื่องนี้ สรุปตรงแผ่นดินตรงนี้ อย่าไปบอกเลยนะครับว่าเป็นของใครของใครเอาเป็นว่านะครับณปัจจุบันนี้มันก็เป็นแผ่นดินของกัมพูชาเขา วัฒนธรรมแล้วก็เชื่อมกันแบบนี้ นะครับก็ผมก็ยังว่านะ ไอ้เรื่องวัฒนธรรมนี่นะของใครของมันเอาคุณว่าคุณจะเป็นกุนขแมอะไรของคุณก็เอาว่าไปเอาให้สะดวก <laughs> แล้วแต่คุณเลยนะครับแต่ของเรามวยไทยเราก็ยืนไว้เป็นแบบนี้ เขาจะบอกเขาไม่เป็นไรแล้วครับต้นกำเนิดจะมาจากใครความจริงอ่ะ มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เราก็นะ มองเขาอย่างเอ็นดูดีกว่าว่าเขาเป็นประเทศที่ค่อนข้างเกิดและกำลังจะฟื้นฟูวัฒนธรรมเขาก็ต้องสร้างกระแสแบบนี้ นะครับเราเติบโตมาก่อนเราวัฒนธรรมเราแข็งแรงแล้วเราก็มองคนอื่นด้วยความเข้าใจเหมือนพี่มองน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่บอกว่า เขาผ่านการล้างฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาก่อนถึงได้เริ่มต้นพันธุ์ใหม่คือประวัติกัมพูชาเนี่ยคุณต้องไปดูนะฮะ โอ้โห คือดูแล้วจะเข้าใจเขาอะ ว่าณวันนี้เนี่ยที่เขาอยู่ตรงนี้ได้นะแล้วถามว่า ฮุนเซนนี่มีคุณต่อประเทศกัมพูชาแค่ไหนเนี่ยท่านต้องกลับไปดูนะครับถ้าไม่ได้ฮุนเซนวันนี้นะครับก็ยังรบกันอยู่อะนะครับ แล้วก็เริ่มต้น จากปีที่ศูนย์ท่านลองคิดดู เงินไม่มีสักบาทเป็นหนี้เป็นสินคนอื่นก็หมดแล้วครับจะสร้างสะพานสร้างสาธารณูปโภคไม่มีเงินอ่ะ <laughs> มาเป็นผู้นำประเทศในเวลาที่ไม่มีเงินอะไรเลยอ่ะ นะครับมันไม่ง่ายมันไม่สนุกนะนี่ขนาดไอ้ตู่นี่นะครับ <laughs> มีเงินอยู่เต็มยุ้ง มันยังทำเละเทะจนเป็นหนี้เป็นสินขนาดนี้ แต่ฮุนเซนเนี่ยเขาขึ้นมาในช่วงเวลาที่ประเทศเนี่ยเป็นศูนย์เลยนะ ไม่มีเงินเลยแล้วเป็นนายกในเวลานั้นนะเงินเดือนข้าราชการจะจ้างใครยังไงเนี่ยนะโอ้โห ไม่ง่ายครับเขาใช้เวลาเนี่ย30เกือบ40ปีฟื้นฟูประเทศขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ตั้งแต่ปี33จนกระทั่งเนี่ยนะที่เห็นเนื้อเห็นหนังช่วงหลังนี่คือ 5-6 ปีหลังเนี่ยนะครับเห็นเลย ก็เรียกว่าเป็นทุนจีนและคนที่ปรึกษาคนสำคัญของคุณทักษิณนี่แหละครับที่ก็ไปปรึกษาให้เรื่องนี้นะครับ